เรากำลังเข้าสู่ยุคใหม่แห่งความงามค่ะ ยุคใหม่แห่งการทำหน้าที่โฟกัสไปที่งานผิวเป็นหลัก ถ้าใครสังเกตนะช่วงนี้มีหัตถการงานผิวเยอะมากๆ เราต้องเลือกอะไรดีให้เหมาะกับผิวเรา แล้วทำไปแล้วเราจะเห็นผลหรือเปล่า สวัสดีค่ะหมอมิวแพทย์ประจำ Patcha clinic ค่ะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก่อนที่จะบอกว่ามีอะไรบ้างบอกเลยว่ายาวมากๆ หมอพยายามที่จะ categorize ค่ะ สรุปให้ได้ว่าเทรนด์งานผิวในปัจจุบันของเราเนี่ยที่มีหัตถการเยอะแยะมากมาย เราจะแบ่งกลุ่มเป็นยังไงบ้าง แต่ก่อนอื่นเนี่ยจะต้องพามาทำความรู้จักกับผิวเราก่อน หมอจะเปรียบเทียบเป็นบ้านและหัตถการต่างๆ จะเปรียบเทียบเป็นคนต่างๆ ที่มีอาชีพที่ต่างกัน ในการซ่อมแซมบ้านนี้หรือว่าคงสภาพบ้านนี้ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยเห็นภาพกันมากขึ้นค่ะ ก่อนอื่นนะคะ จะไปรู้จักหัตถการต้องมารู้จักโครงสร้างผิวของเราก่อน หมอจะพูดแค่ผิวคือทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ข้างบนกล้ามเนื้อหมดเลยนะคะ สิ่งที่อยู่บนชั้นกล้ามเนื้อนะคะ จะแบ่งเป็น 3 ชั้น ไล่จากข้างนอกสุดมาตรงกลาง แล้วก็ข้างล่างสุด จะเป็นชั้นหนังกำพร้า หนังแท้ และชั้นไขมันค่ะ มาเริ่มที่ชั้นนอกสุดกันก่อนเลย ถ้าเปรียบเทียบเป็นบ้านคือหลังคาบ้านค่ะ ชั้นนอกสุดคือชั้น epidermis หรือว่าชั้นหนังกำพร้า ชั้นนี้นะคะมีหน้าที่ปกป้องมลภาวะต่างๆ ที่มาโดนผิวเราค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแสงแดด antioxidant ต่างๆ หรือว่ามลภาวะต่างๆ ทั่วๆไปที่เราเจอตามสิ่งแวดล้อม ทีนี้ถ้าถามว่าชั้นนี้เกิดความพังขึ้น จะเกิดอะไรขึ้น เราก็จะเห็นว่าผิวของเราเนี่ยดูไม่ค่อยแข็งแรง แพ้ง่าย หรือมีรอยคล้ำ ผิวดูหยาบกร้าน ดูหยาบกระด้างได้ค่ะ เนื่องจากว่าชั้นนี้นะคะ มีเซลล์ที่สำคัญอยู่คือเมลาโนไซต์เป็นเซลล์ที่ควบคุมการสร้างเม็ดสีต่างๆ ถ้าเขาถูกกระตุ้นมากขึ้น เม็ดสีก็ออกมามากขึ้น ทำให้เรามีผิวที่คล้ำ มีจุดด่างดำบนใบหน้าได้ค่ะ ถ้าพูดถึงการรักษาคร่าวๆในชั้นนี้นะคะ เราก็จะมักโฟกัสในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิว แล้วก็ทำให้ผิวเนี่ยดูขาวกระจ่างใสขึ้นค่ะ ชั้นที่ 2 นะคะ dermis หรือว่าชั้นหนังแท้ ชั้นนี้มีบทบาทมากๆเกี่ยวกับผิวเราเลยค่ะ เพราะเขาคือโครงสร้างผิว เปรียบเทียบกับบ้านก็เหมือนโครงสร้างบ้าน เสาเข็ม ผนังต่างๆ ทุกสิ่งทุกอย่าง เวลาที่เราจะเริ่มสร้างบ้านเราก็ต้องมีโครงสร้างที่แข็งแรง อันนี้แหละคือชั้น dermis ชั้นนี้นะคะจะมีองค์ประกอบหนึ่งที่เรียกว่า extracellular matrix ค่ะ หรือว่าเป็นโครงสร้างตะข่ายที่คอยพยุงผิวเราอยู่ เราอาจจะมีความสงสัยว่า เอ้ยทำไมผิวของเราดูเด้งดึงจังเลย ดูมีความตั้งตรงอยู่ได้ ต้านแรงโน้มถ่วงได้ คือตัวนี้เนี่ยแหละค่ะสำหรับองค์ประกอบนะคะ ในตัว extracellular matrix เนี่ยจะมีทั้งหมดอยู่ 4 อย่าง ตัวที่ 1 นะคะ ตัวเซลล์ที่เป็นตัวหลักของตรงนี้เลยค่ะ คือ fibroblast cell fibroblast cell คือเซลล์ที่สร้างคอลลาเจนค่ะ เขาก็เหมือนคนงานที่อยู่ในบ้านค่ะ พยายามที่จะผลิตคอลลาเจนใหม่ๆออกมา เพื่อให้โครงสร้างตะข่ายของผิวเราเนี่ยมีความแข็งแรงและยังคงเด้งและเต่งตึงอยู่ ตัวที่ 2 นะคะคือคอลลาเจน คอลลาเจนคือสิ่งที่ทุกคนรู้จักอยู่แล้ว เราสรรหามากเลยไม่ว่าจะเป็นการทาการกินหรือฉีดเข้าไป เขาจะทำให้ผิวเรามีความแน่น มีความ firm มีความหนาค่ะ ตัวที่ 3 อิลาสตินหมอว่าหลายคนก็รู้จักอิลาสตินแล้วมันเหมือนกับมันมักจะมาร่วมกับตัวคอลลาเจนเวลาที่เราเรียกกันคอลลาเจนอิลาสตินอิลาสตินเนี่ยจะเพิ่มความยืดหยุ่นของผิว เรามีแค่คอลลาเจนอย่างเดียวผิวเราจะแน่นจะหนาแต่มันก็จะดูแน่นๆดูหนาดูก้านๆแปลกๆเนาะแต่พอเรามีอิลาสตินเข้ามาเนี่ยผิวเราจะมีความเด้งดึงมากขึ้นเหมือนเรากระโดดโยดอยู่บนนวมอะค่ะแล้วก็เด้งกลับแบบนั้น ตัวสุดท้ายตัวที่ 4 ค่ะ ตัวนี้ก็คุ้นหูอยู่แล้วคือ hyaluronic acid หรือว่าตัวไฮยาแน่นอนค่ะเขากักเก็บความชุ่มชื้นให้ผิวทำให้ผิวเนี่ยดู glow ดูมีความชุ่มชื้น แล้วก็ดูแข็งแรงค่ะ ซึ่งถ้าถามว่าหัตถการอะไรนะคะ ที่จะช่วยปรับปรุงคุณภาพผิวในชั้นหนังแท้ได้ ก็คือไม่ว่าจะเป็นพวกกลุ่มไหมน้ำที่เรารู้จักอยู่แล้ว คือกระตุ้นให้ตัว fibroblast cell ทำงานได้มากขึ้น สร้างตัวคอลลาเจนออกมา หรือจะเป็นการเสริมสร้างโครงสร้างตาข่ายผิวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น non cross-link HA ฉีดตัวคอลลาเจนเข้าไปก็ทำให้ผิวเนี่ยมีความแน่นมีความ firm มีความแข็งแรงขึ้นค่ะ รวมถึงหัตถการเครื่องยกกระชับต่างๆ หรือว่าเลเซอร์ที่กระตุ้นให้ตัวผิวของเราเนี่ยมีการสร้างคอลลาเจนออกมา ซึ่งสิ่งที่หมอพูดไปทั้งหมดเนี้ยเดี๋ยวจะมาขยายความต่อนะคะ เพราะอันนี้แหละคือจุดสำคัญของคลิปนี้ค่ะ ชั้นสุดท้ายนะคะที่โฟกัสผิวก็คือ subcutaneous layer หรือว่าชั้นไขมันนั่นเอง หลายคนสงสัยว่าอุ้ยเราต้องเพิ่มไขมันหรือเปล่า จริงๆ ทุกคนรู้ไหมว่าไขมันเรามีประโยชน์นะ มันคือฐานรองผิวค่ะ เหมือนฐานที่แข็งแรงของตัวบ้าน คือถ้าไม่มีอะไรรองรับหรือว่า support เนี่ย ต่อให้ข้างบนมันจะแน่นมันจะ firm แค่ไหน มันก็ไม่ได้ดูแบบดูเด้งดึงดูตั้งตรงอย่างนั้นได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรายังคงที่จะสร้างชั้นไขมันขึ้นมาอยู่ แต่ให้มันมีในปริมาณที่เหมาะสม ไม่ได้เยอะจนเกินไปจนทำให้รู้สึกว่าหน้าเราดูอ้วนค่ะสำหรับหัตถการที่จะช่วยเสริมสร้างในชั้นนี้ได้แน่นอนมันคือฟิลเลอร์เนาะเราฉีดฟิลเลอร์เพื่อเติมเต็มในบางจุดที่ดูหายไป หรือมีการเติมไขมันตัวเองเข้าไป แต่ชั้นนี้มีโครงสร้างที่คอยพยุงคล้ายๆตาข่ายอยู่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นหัตถการพวกกลุ่มที่เป็นสารกระตุ้นคอลลาเจนต่างๆ ตัวสารปรับปรุงคุณภาพผิวต่างๆ ก็มีส่วนร่วมในชั้นนี้เหมือนกัน เพื่อทำให้โครงตาข่ายในชั้นไขมันของเราเนี่ยมีความแข็งแรงเช่นเดียวกันค่ะก่อนที่จะไปเริ่มหัตถการโดยรวมที่ detail เยอะมากๆนะคะ สรุปก่อนผิวของเราหมอให้เป็น 3 ชั้น คือที่มันอยู่เหนือกล้ามเนื้อนะ ชั้นบนนะคะ คือชั้นหนังกำพร้า ผิวชั้นนี้จะต้องใสมีความแข็งแรง ชั้นที่ 2 ชั้นหนังแท้ ผิวชั้นนี้ต้องมีความหนา มีความแน่น และชั้นสุดท้ายชั้นที่ 3 คือชั้นไขมัน คือฐานรองรับต้องมีความแข็งแรง มีความยืดหยุ่นที่ดีและสามารถที่จะ support ผิวด้านบนเนี่ยได้ดีค่ะ พอเราเข้าใจโครงสร้างของผิวหรือว่าโครงสร้างบ้านของหมอแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาลงลึกกันต่อค่ะว่า หัตถการอะไรที่ทำหน้าที่แบบไหน เป็นคนกลุ่มอาชีพอะไร ที่จะปรับปรุงคุณภาพของโครงสร้างบ้านหรือว่าบ้านนี้ของเราเนี่ยให้ดีขึ้นได้ค่ะ หัตถการที่ 1 หัตถการแรกนะคะ คือกลุ่มคอลลาเจน biostimulator ทุกคนคุ้นหูอยู่แล้ว หรืออาจจะเรียกว่าเป็นกลุ่มไหมน้ำ ตัวนี้คือหัวหน้างานค่ะ มีหน้าที่สั่งการไปหาตัวเซลล์ไฟโบบลาสต์ที่เป็นเซลล์ในการสร้างคอลลาเจนเนี่ยให้สร้างคอลลาเจนและอีลาสตินออกมา เพราะฉะนั้นนะคะหัตถการกลุ่มที่เป็นกลุ่มไหมน้ำหรือว่าคอลลาเจน biostimulator เนี่ยก็จะเหมาะกับการที่เหมือนเราเสริมสร้างคอลลาเจนฟื้นฟูผิวจากภายใน เหมาะกับคนที่มีปัญหาผิวที่ดูขาดคอลลาเจนไม่ว่าจะเป็นพวกรูขุมขนที่ดูกว้าง ผิวดูหยาบกร้านดูไม่เรียบ มีริ้วรอยเล็กๆบนผิว หรือแม้กระทั่งว่าหลุมสิวก็สามารถใช้ตัวกลุ่มนี้มาช่วยแก้ปัญหาได้ค่ะ ถามว่ากลุ่มนี้คือสารอะไรบ้าง ก็คือกลุ่ม PLLA PDLA ตัวแคลเซียมไฮดรอกซีแอปาไทต์หรือว่าตัว CA5 ที่ทุกคนรู้จักนั่นแหละค่ะ ก่อนที่จะไปหัตถการถัดไปมาสรุปอีกรอบนึงนะคะคอลลาเจน biostimulator หรือคนงานหัวหน้างานของหมอเนี่ยมีหน้าที่ในการปลุกเซลล์ค่ะ ปลุกเซลล์ไฟโบบลาสต์ของเราเนี่ยให้สร้างคอลลาเจนออกมา เหมือนเป็นการฟื้นฟูผิวจากภายในและได้ผลผลิตออกมาเป็นคอลลาเจน ให้ผิวมีความหนา มีความแข็งแรงขึ้น รวมถึงไปแก้ปัญหาต่างๆ ที่มีผลมาจากคอลลาเจนที่ลดลงไปในเซลล์ผิวของเราค่ะ กลุ่มหัตถการที่ 2 นะคะ Bio Remodeling อันนี้เป็นกลุ่มหัตถการที่เกี่ยวกับการปรับปรุงสมดุลคุณภาพผิวค่ะ เปรียบเทียบอาชีพก่อนเป็น interior คอยตกแต่งบ้าน บ้านแต่ละบ้านไม่เหมือนกัน มีความสวยงามที่ต่างกัน สิ่งแวดล้อมดูต่างกัน เพราะว่ามี interior นี่แหละค่ะ คอยช่วยปรับปรุงคุณภาพหรือว่าความสมดุลของบ้านให้ดีขึ้น หรือบางคนอาจจะเรียกว่าเหมือนปรับฮวงจุ้ยบ้านค่ะ ถ้าใครยังจำ Extracellular Matrix ของหมอได้ หรือว่าโครงสร้างตาข่ายผิวได้ เรามาอยู่ด้วยกัน 4 อย่างเนาะ ตัวคอลลาเจน อีลาสติน ตัวเซลล์ในการสร้างคอลลาเจน และสุดท้ายคือ non cross-link Hya อันนี้แหละค่ะ อยู่ในกลุ่มของ Bio Remodeling ตัวเนี้ยเมื่อเราเข้าไปอยู่ในบ้านที่แตกต่างกัน ถ้าบ้านไหนดูสวย คนที่อยู่ในบ้านก็จะรู้สึก happy เนาะ เราก็สามารถที่จะทำให้คนที่อยู่ในบ้านนั้นน่ะออกไปทำหน้าที่ต่างๆ ได้ดีขึ้น เหมือนมีการพักผ่อนที่เพียงพอ แต่ถ้าคนที่อยู่ในบ้านน่ะไปอยู่ในบ้านที่ซมซ่อนดูโทรมมากเลย ไม่ได้มีการตกแต่งที่ดี ไม่สะอาด ดูสกปรกมากๆ คุณภาพชีวิตก็จะดูแย่ค่ะ หน้าที่การงานของเขาก็จะน้อยลง เหมือนกันเลย ถ้าตัวเซลล์ไฟโบบลาสต์ของหมอเนี่ยอยู่ในบ้านที่มีสิ่งแวดล้อมที่ดี มี extracellular matrix ที่ค่อนข้างดี เราก็สามารถทำให้ตัวไฟโบบลาสต์เซลล์ตัวเนี้ยสร้างคอลลาเจนหรือว่าอิลาสตินออกมาได้ค่อนข้างเยอะ ต่อให้เรานะคะฉีดตัวกลุ่มที่ 1 หรือว่ากลุ่มไหมน้ำเนี่ยเยอะมากแค่ไหนก็ตาม ไปกระตุ้นไฟโบบลาสต์เซลล์ให้สร้างคอลลาเจนออกมาเยอะแค่ไหนก็ตาม ถ้าเซลล์ไม่พร้อม สิ่งแวดล้อมไม่ดี การสร้างก็จะเกิดขึ้นน้อย เหมือนที่เรารู้สึกว่าทำไมที่ผ่านมาเนี่ยเราทำเครื่องยกกระชับ เราไปฉีดสารกระตุ้นคอลลาเจนมาเพื่อให้ผิวเรามีคอลลาเจนมากขึ้น แต่ผลลัพธ์กลับไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเลย ปัจจุบันเราเลยมาโฟกัสโครงสร้างสิ่งแวดล้อมรอบๆผิวมากขึ้นค่ะ ก็เลยจบอยู่ที่หัตถการในกลุ่มนี้คือ Bio Remodeling มันก็จะประกอบไปด้วยพวกตัว Non Cross-link Hya ต่างๆ หรือแม้กระทั่งตัวฟิลเลอร์จริงๆอ่ะก็ช่วยได้นะคะ เพราะว่าเป็นตัว HA เหมือนกัน ดังนั้นนะคะ เมื่อเราฉีดในกลุ่มนี้เข้าไปเนี่ยที่ผิว สิ่งที่เราจะได้แน่ ๆ เลยคือ HA ให้ความชุ่มชื้นกับผิวทำให้สิ่งแวดล้อมรอบๆเซลล์ไฟโบรบลาสต์ของเราเนี่ยดีขึ้น ไฟโบรบลาสต์ทำงานได้ดีขึ้น มันก็สร้างคอลลาเจนออกมาได้มากขึ้น ผิวก็จะหนาแล้วก็ดูแน่นขึ้นค่ะ สรุปอีกรอบนะคะ กลุ่มหัตถการ Bio Remodeling เนี่ยเปรียบเทียบกับบ้านคือการ renovate บ้านให้ดีขึ้น มีinterior คอยตกแต่งให้ดีขึ้นทำให้ผิวเนี่ยกลับมาดูชุ่มชื้น ดูแน่น ดูฟู และเซลล์ที่อยู่ในนั้นเนี่ยที่สร้างคอลลาเจนก็จะทำงานได้มากขึ้น เมื่อเขาถูกกระตุ้นมาจากหัตถการอื่น ๆ อีกทีนึงเนี่ยเขาก็จะสามารถที่จะผลิตคอลลาเจนหรือว่าอีลาสตินออกมา ได้ปริมาณที่มาก เราก็สามารถเอาตัวนั้นอะไปแก้ปัญหาผิวต่างๆ ที่เรามีบนผิวได้อย่างดีค่ะ กลุ่มหัตถการสุดท้ายนะคะ Bioregenerative เป็นกลุ่มหัตถการที่เรียกว่าฟื้นฟูและซ่อมแซมตั้งแต่รากฐานเลย เปรียบเทียบกับอาชีพก่อน ก็คงเหมือนกับวิศวกร กลุ่มผู้รับเหมาคนงานก่อสร้างต่างๆ ที่คอยปรับปรุงโครงสร้างภายในบ้านภายในอาคารของเราค่ะ ตั้งแต่รากฐานไม่ว่าจะเป็นระบบไฟระบบน้ำระบบโครงสร้างวิศวกรรมต่างๆ ของบ้านเรา แล้วถ้าเรากลับมาเปรียบเทียบกับผิวเราบ้าง ก็เหมือนเป็นการฟื้นฟูตั้งแต่ระดับเซลล์มีการซ่อมแซม DNA ฟื้นฟูผิวที่ถูกทำลายมาอย่างหนักหน่วง หรือแม้กระทั่งการอักเสบต่างๆ ที่เกิดจากการทำหัตถการอะไรมากมาย เช่นทำหน้ามาแล้วหน้าแดงมาก หรือผิวแพ้มากจนมันพังมากกู่ไม่กลับแล้วเนี่ย ถ้าเรามาเริ่มฟื้นฟูตั้งแต่โครงสร้างผิวระดับเซลล์ระดับ DNA ก็จะดีขึ้นได้ค่ะสำหรับหัตถการในกลุ่มนี้นะคะ ก็จะเป็นพวกตัวสเต็มเซลล์ PN อ่ะเริ่มมีคำนี้ออกมาแล้ว PN หรือว่า Polynucleotide PDRN หรือว่าพวกกลุ่ม Exosome ต่างๆ พวกนี้ล้วนแล้วแต่โฟกัสที่ตัวรากฐาน ตัวเซลล์ ตัว DNA ทั้งนั้นเลยค่ะ ถ้าอธิบายได้ง่าย ๆ ก็คือ สมมุติว่าหมอโยนกลุ่มนี้เข้าไปในชั้นกระดูก เราก็สามารถสร้างกระดูกขึ้นมาใหม่ได้ หมอโยนกลุ่มนี้เข้าไปในชั้นผิวหนังเรา เขาก็สามารถสร้างเซลล์ที่สร้างคอลลาเจนขึ้นมาได้ใหม่ มันดูมีประโยชน์มากๆเลย แต่เขาเองอ่ะไม่สามารถที่จะสร้างคอลลาเจนได้ด้วยตัวเอง มีหน้าที่ไปฟื้นฟู ซ่อมแซมอะไรที่มันดูแก่ ดูล้า ดูโทรมให้กลับมาทำงานได้ดีขึ้น หรือเพิ่มปริมาณเพิ่มจำนวนให้มีคนงานมากขึ้น สามารถผลิตเนื้องานออกมาได้มากขึ้นค่ะ ถ้ามาสรุปของคำว่า bioregenerative ก็คือเหมือนเราไปฟื้นฟูตั้งแต่รากฐานมาเลยค่ะ ตั้งแต่เซลล์ทำให้ผิวเนี่ยกลับมามีพลังอีกครั้ง กลับมาเป็นเซลล์ผิวที่ดูใหม่ขึ้น กลับมามีจำนวนที่มากขึ้นจากจำนวนที่ดูลดลง ก็ค่อนข้างมีประโยชน์มากๆนะคะ ในการวางรากฐานที่ดีสำหรับคนที่มีปัญหาผิวแบบเสื่อมโทรมไม่ไหวแล้ว กระตุ้นให้สร้างคอลลาเจนก็คอลลาเจนก็ไม่ออกมาแล้ว สิ่งแวดล้อมปรับปรุงดีขนาดไหนแล้วก็ยังคงไม่ดีขึ้นอีก เราก็ต้องมาปรับปรุงตั้งแต่รากฐานเริ่มนับหนึ่งใหม่ค่ะ เยอะไหมคะ เยอะแบบที่หมอบอกตั้งแต่ต้นคลิปไหม ถ้าถามว่าสรุปแล้วเนี่ยเราต้องเลือกอะไรยังไง จริงๆแล้วเมื่อเรามีอายุมากขึ้นทั้ง 3 กลุ่มเนี้ยก็ค่อนข้างจำเป็นค่ะ ถ้าเราสามารถแก้ปัญหาผิวแบบองค์รวมได้ เรามีกลุ่ม Bio-Regenerative ที่เราจะปรับปรุงผิวเนี่ยตั้งแต่รากฐาน เรามีกลุ่ม Bio-Remodeling ที่คอยตกแต่งผิวต่างๆ หรือว่าสิ่งแวดล้อมในผิวของเราเนี่ยให้ดูสวยงาม ให้ดูเพียบพร้อม ให้ดูดีขึ้น และเรามีตัว Biostimulator นะคะ เหมือนเป็นคนงานของผิวทำให้สามารถผลิตแล้วก็สร้างคอลลาเจนออกมาได้มากขึ้น รวมๆแล้วเนี่ยผิวเราก็จะมีสมดุลที่ดี สวยอีกครั้งกลับมาแข็งแรงอีกครั้งค่ะ อาจจะดูเยอะแต่เราไม่ต้องทำครั้งเดียวกันก็ได้ ค่อยๆ ปรับ ค่อยๆ แก้ไป หมอว่าในความรู้ปัจจุบันเนี้ยเรามีมากขึ้นและเรามีมากขึ้นกว่าเมื่อก่อนมากๆเลยค่ะ หมอเชื่อว่ามันสามารถที่จะทำให้ผิวของคนไข้ของเราเนี่ยดูดีขึ้นได้กว่าเมื่อก่อน แต่เราเนี่ยอาจจะต้องมีเวลาให้หมอแล้วก็อดทนนิดนึงใช้เวลานิดนึง เราทำให้เขาพังมานานแล้ว เราอาจจะต้องใช้เวลาเหมือนกันที่จะฟื้นเขาเนี่ยให้กลับมาดีเหมือนเดิมค่ะ และนี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งคลิปความรู้ดีๆที่หมอตั้งใจจะมาสรุปให้กับคนไข้ทุกท่านได้ฟังกันค่ะ ถ้าหากว่าคลิปนี้นะคะ มีประโยชน์สำหรับคนไข้ท่านไหน หมอก็รู้สึกยินดีมากๆเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะรบกวนกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้หมอในการทำคลิปถัดๆไปค่ะ